เจ๊เอาเจ๊ลอย เจ๊ลอย
ดูเอยลอยตัวบนน้ำ
ดูเจ๊เลย มาจับอยู่อ่ะปล่อยได้แล้วยัง ปล่อยได้ยัง โอเค เจ๊มันเซียนแล้วเห็นไหมน่ะดูถึงแล้วนะ ถึงเซียนลอยตัวแล้วเรานี่อะไรนี่เรานี่ โอเคไหม
เจ๊อะ
ตื้นๆหน่อยวะ มาขาไม่ถึงเหมือนกัน มาเต้นบัลเล่อยู่ตอนนี้ อะไรยังไม่ทันได้ปล่อยเลย
อะไรก็มันก็โตมาก
ไม่จม มาจับอยู่ ไม่ต้องกลัว
อายกลัวกล้อง
มองมองสูงสูงไว้มองสูงสูงไว้ไม่จมลูกไม่จมมองสูงสูงไว้
ปล่อยตัวตามสบาย
นี่
มีน้ำมันสั่น
เอานะมันก็เพื่อมเฉยๆ
น้ำต้องน้ำต้องเข้าหูมันถึงจะไม่จมถ้าน้ำไม่เข้าหูมันไม่จม
อ่าถ้านะ มองฟ้าไว้มองฟ้าไว้ จะเอาจมูกจมทำไมเอาแต่หูจม
ก็มันจะจุด